ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Google Channel นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูแซ่บๆนะคะ นั่นก็คือยำหมูยอใส่เส้นแก้วค่ะ นี่ค่ะ เส้นแก้วหมูยอนะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันนะคะ นี่ค่ะ มีหมูยอนะคะ อันนี้ลวกไว้แล้ว แล้วก็มีเส้นแก้ว มีหอมแดงค่ะ มีน้ำตาลเคี่ยวนะคะ น้ำปลาค่ะ แล้วก็น้ำปลาร้า
น้ำปลาต้องเป็นยี่ห้อนี้ป่ะครับหรือว่าไง
น้ำปลาจริงๆน้ำปลายี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็นี้นะคะ มะนาวค่ะ มะนาวเนี่ยหั่นเป็นซีกๆอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ตำลงไป อันนี้พริกแดงโขลกหยาบๆนะคะ แล้วก็มี ยอดกระเฉด อันนี้ลวกไว้แล้ว ค่ะ แล้วก็มีผงปรุงรสค่ะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยนะคะ
เริ่มจากอะไรก่อนจ๊ะ
พริกค่ะ เริ่มจากพริกก่อน อันนี้พริกเราโขลกไว้แล้ว โขลกหยาบๆใช่
โขลกไปแล้วประมาณหนึ่ง
อันนี้แซ่บนิดนึงก็ใส่พริกเยอะ แซ่บแซ่บแซ่บ ใส่อีกใส่อีก ชอบเผ็ดๆ เสร็จก็ใส่ มะนาวลงไป
ใส่เป็นซีกแบบนี้เลยเหรอครับ
ใส่เป็นซีกเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเวลาเราตำมันก็น้ำมะนาวจะออกมา
อืม
เดี๋ยวลองใส่แค่นี้ก่อน แล้วก็นี่ค่ะ น้ำตาลเคี่ยว
ใช้น้ำตาลอะไรอะครับ
อันนี้ใช้น้ำตาลโตนดนะคะ แล้วก็ไปเคี่ยวอย่างนี้ ใส่ไปประมาณ4ช้อนโต๊ะก่อนนะคะ ก็ใส่น้ำปลา ชุบ สักช้อนครึ่งก่อน เพราะเดี๋ยวมีปลาร้าด้วย นี่นะคะปลาร้า ชอบปลาร้ายี่ห้อนี้มาก อร่อย เข้มข้น
ยี่ห้ออะไรบอกเลยได้ไหมครับ
ยี่ห้อหม่ำ
อือฮึ
อร่อย เข้มข้น ใส่ไปสัก2 ช้อนครึ่ง
เผื่อใครไปทำตามแบบว่า เลือกปลาร้าไม่ใช่ยี่ห้อเดียวกับเรามัน ไม่อร่อยทำไงก็ได้นะ
มันก็ใช่มันจะอีกรสชาติหนึ่ง แต่อันนี้คือ
เพราะเราเคยใช้ยี่ห้ออื่นมาก่อน
ใช่ค่ะ
แล้วไม่โอเค แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบนะครับอันนี้แล้วแต่ความชอบ
ค่ะ เดี๋ยวก็ใส่ผงปรุงรสนิดนึง
ถามว่าเราได้โฆษณาจากปลาร้ายี่ห้อนี้ไหม
ไม่ <laughs> เป็นความชอบส่วนตัว
ไม่ครับเป็นความชอบส่วนตัวความชอบส่วนตัว
แต่มันอร่อยจริงๆ อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาโขลกนะคะ ให้มันเข้ากัน นี่นะคะ
โขกแรงไม่ได้ดิกระเด็นใช่ไหม
ใช่ใช่ ก็เหมือนคุกๆอ่ะ
เราจะมีเมนูเด็ดๆมาให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ทางช่อง Google Channel นะครับ
เดี๋ยวขอชิมก่อน ว่ามันได้หรือยัง ได้อยู่นะ แต่ขอเปรี้ยวอีกนิดชอบเปรี้ยวๆ ใส่มะนาวไปให้หมดเลย
ไม่บีบเลยเหรอครับ
ไม่ต้องบีบก็ได้เพราะมันตำมันก็โดนอยู่แล้วเนี่ย หรือถ้าใครถนัดบีบด้วยก็ได้แล้วแต่ แต่เราตำไปอยู่แล้วน้ำมันออกมา เนี่ยเข้ามาดูใกล้ๆก็ได้ค่ะ สีจะดูแซ่บ
น้ำลายแตกเลยอ่ะ
กลิ่นเริ่มมาละ
น้ำลายแตกฟองเลย
นี่นะคะ
อืม เด็ด ชิมอีกแล้ว
ชอบชิม
แม่ค้าชิมอีกแล้ว
ได้ละ ทีนี้เสร็จแล้วเราก็ ใส่หมูยอลงไปค่ะไปคลุก ชุบ
บางคนบอกไม่ชอบทานหมูยอใส่อย่างอื่นได้ไหมฮะ
ได้ค่ะใส่เป็นกุ้งสุกก็ได้ กุ้งสด หอยแครงก็ได้นะหอยแครงก็อร่อยนะคะ หอยแครงลวกใส่ หรือเป็นไส้กรอกปูอัดได้หมดเลยปลาหมึกก็น่าจะอร่อยนะยังไม่เคยลอง นี่
นี่เลยหน้าตาประมาณนี้เลยในครก แดง
นี่นะคะหอมแดง ลงไปด้วย สีสันสดใส นี่กระเฉด ลวกมาแล้ว
เพิ่มเต็มโต๊ะ
กลิ่นเริ่มมาเนาะ แซ่บ กลิ่นความแซ่บ
อย่าให้เสียชื่อนะ
<laughs> แล้วก็สุดท้ายใส่เส้นแก้วนะคะ ใส่ไม่ต้องเยอะ เพราะว่าล้นครกแล้ว
ถามเรื่องเส้นแก้วหน่อยครับ
ค่ะ
บางคนอาจจะไม่รู้จัก
เส้นแก้ว
ถึงบางคนรู้จักแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับฟังไปเรื่อย
อันนี้เส้นแก้วทำมาจากสาหร่ายสีน้ำตาลค่ะ รสชาติก็จะ จืดๆ แต่ก็จะกรุบๆ ให้พลังงานต่ำนะคะ เหมาะกับคนที่ลดน้ำหนักอะไรเงี้ยค่ะ เหมาะ
ๆดีกว่ากินวุ้นเส้นไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ ดีกว่ากินวุ้นเส้น เหมาะกับคนลดน้ำหนัก แล้วก็อร่อยด้วย เอามาทำยำ เหมาะกับการทำยำอะค่ะ ได้ละ เดี๋ยวคนเยอะ เดี๋ยวเส้นหัก เดี๋ยวเรามาจัดใส่จานกันนะคะ ค่ะ เดี๋ยวมาจัดใส่จานกันนะคะ เยอะมาก
อื
เยอะมาก
มทานเล่นก็ดีเป็นกับแกล้มก็อื้อหือบอกเลยนะครับนี่
เยอะมากอะ <laughs>
ล้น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  จัดให้จำจำ ล้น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  นั่น เป็นภูเขาเลย ภูเขาเลย
หมด
อืม
นี่ หอมอ่ะ ขอชิมก่อนนะ ขอชิมก่อนนะ ไม่รอแล้วนะ เดี๋ยวเรามาชิมกันนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง
อืมฮึ
อ่ะ พ่อเริ่มก่อนเลย
น่ากินมาก เป็น ทานเป็นกับแกล้มก็ดีนะครับทานเล่นก็ดี อืม อุ้ย มีหกมีหก กระชอกกระชอก
เยอะมาก เอาเส้นไปค กรุบเยอะๆ
อืม
นะพอชิมดิ
อืม
เป็นไงบ้าง
อืม พอดีเราเปลี่ยนหมูยอใหม่ ร้านใหม่
หมูยอดีขึ้นเนาะ
หมูยอดีเลยอ่ะ ดีกว่ารอบที่แล้วที่เราทำ
เดี๋ยวลองชิมดูซิ
หมูยออร่อยเลยอ่ะบอกแล้วว่าต้องลอง
หมูยอจ้ะ
นะหมูยออร่อยนะ
หมูยอแน่นอร่อย
อืม คุณผู้ชม
ชิมเส้นแก้วยัง
เผ็ดมาก
เส้นแก้วเป็นไงบ้าง
ถ้าได้น้ำชาเย็นๆสักแก้วนะ จะเยี่ยมมากครับ
เส้นแก้วกรุบไหม
เส้นแก้วก็กรุบๆอร่อย จานแทบไม่พอใส่อ่ะ
อือหือ
ทีเด็ดเลย ทีเด็ดเลย นะ นี่
แซ่บ
ทำง่ายมาก แป๊บเดียวเองนะ
ใช่แป๊บเดียว
ก็มีขั้นตอนการเตรียมของก็อีกนิดหน่อยไม่เยอะมากนะครับ
ถ้าอยากใส่กุ้งก็ใส่กุ้งใส่อะไรก็ได้แซลมอนกุ้งปลาหมึกอะไรอย่างเงี้ยค่ะปูอัดไส้กรอกได้หมด
คราวก่อนนี้เราลองทำ แล้วไม่มีผักกระเฉด ไม่โอเคครับผมว่าผักกระเฉดนี่ทำให้แบบอร่อยขึ้นอีกเยอะเลย
สีสันก็ดูน่ากินด้วยมีความเขียว
เพราะว่า ได้กินผักอ่ะ เข้ากัน แต่ใครชอบผักอย่างอื่นจะลองใส่ดูก็ได้นะครับ แต่ผมว่ากระเฉด โอเคเลยอ่ะ กรุบกรุบกรุบอ่ะ กรอบมาก
มะนาว
แซ่บๆจ้า
<laughs> เส้นแก้วเราใส่เยอะกว่านี้ก็ได้นะคะแต่เมื่อกี้มันล้นครกละ
ร้อนแล้ว
อร่อยเส้นแก้วกรุบๆดี กินได้ไม่อ้วน
ซีดละซีดละ
<laughs> เริ่มเผ็ดละ <laughs>
ซีดละ
ติดลมแล้วพ่อ
ติดลมติดลม
ค่ะยังไงก็ฝากติดตามช่องเราด้วยนะคะเป็นช่องน้องใหม่จะมีคลิปออกมาให้ชมกันเรื่อยๆนะคะ ค่ะฝากติดตามด้วยนะคะช่อง Google Channel นะคะกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทานก่อนนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ